ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่มผ้าเองแล้วมันไม่หนาว ถ้าก่อนเข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากข้าวของไม่กองอย่างนั้น ถ้าไม่อ่านรายชื่อเมนูอาหาร ถ้าไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ ถ้าไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ่านเช็ดมือ ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ ถ้าหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน ถ้าหยุดสิ้นปีไม่มีอีกแล้ว โอ้ ถ้าไม่เปิดดูรูปที่ไปเที่ยวกัน โอ้ ถ้าไม่เจอรายการโปรดในทีวี โอ้ ถ้าไม่เปิดดูหนังเรื่องเดิมที่ดูทุกที ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอเสียที ฮัลโหลหวังว่าเธอจะไม่ say no ถ้ามีใจก็ให้ไลน์หรือโทรแค่เบอร์โชว์ฉันก็พร้อมจะ go คน ที่เธอมากมายเป็นโล หวังว่าฉันจะไม่หลุดโล Let me know ถ้าเธอโอเค Hey เธอจ๋าขอเสียงหน่อยแค่นั้นของเธอ ให้ฉันได้ไหม Hey เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไหล วันนี้ขอเป็นแฟนจะขอ stand by รอ วันไหนเธอยอมเป็นแฟนจะไป stand by รอ Too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ทิ้งเขา ชิวๆได้ไหมรู้ไหมหัวใจฉันปลิว ยังไง รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But go you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ถูกต้องวันนี้คือพี่มาสิบสิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
เออ
ผมนอนเต็นท์มาเลย ตั้งแต่เมื่อคืน
นอนเต็นท์
นอนเต็นท์เลยผมเอาเต็นท์มากางที่ Centralworld
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอดูกล้องวงจรปิด
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ เช่นกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ขอให้ปีนี้นะครับ ทุกคนเฮงๆ ปังๆ และที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ปีนี้ผมมีโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายที่จะให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจกันนะครับ สามารถติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียของผมทุกช่องทางเลยรวมถึงช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมฝากไปด้วยฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานของผมเช่นเคยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม